สี่คันนี้เราทำอะไรไปบ้างใหญ่ที่สุดในตอนนี้ของตลาดเต็มที่สุดเท่าที่จะเต็มได้แต่ลูกพี่จะเอาที่เจ็ดร้อยห้าสิบม้าล้อ Motion Garage ครับถึงเวลาของรหัส G Series ครับ เป็นจังหวะที่ดีของ Motion Garage ครับกับ G Series ของ BMW วันนี้มีมาให้ชมถึง สี่ คันด้วยกันนะครับ สี่ คันนี้มีอะไรบ้างนะ สี่สามศูนย์ ไอ Coupe เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ แล้วก็ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ จี ยี่สิบ สามสามศูนย์ อี วันนี้เรามาเจาะกันครับว่า สี่ คันนี้เราทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวไล่ตั้งแต่คันนี้เลยนี่ต้องขอบคุณคุณกิ๊กด้วยนะครับคุณกิ๊กนครปฐมคันนี้ส่งมาจูนเครื่องกับเรานะครับผมแล้วก็เกียร์ด้วยนะครับผมเราส่งกล่องไปปลดเรียบร้อยนะครับผมในราคาน่ารักมากๆ แรงม้าที่ได้ครับที่เครื่องนะครับอยู่ที่สามร้อยสามสิบแปดแรงม้าครับห้าร้อยหกสิบนิวตันครับนี่แค่จูน stage หนึ่งนะมาดูของแต่งในห้องเครื่องกันบ้างครับว่าคุณกิ๊กนครปฐมบรรจงเลือกใส่อะไรบ้างนี่ไล่มาจากนี่ครับ Intake Dinan Full System อย่างที่ผมบอกครับ Motion Garage เราใส่รหัส G ไปเยอะมากๆการันตีหนึ่งเรื่องความแรงนะครับผมสาเหตุที่มันแรงเนี่ยเพราะว่ามันดูดอากาศได้เยอะขึ้นนะครับผมเขาเรียกอะไรนะถังดักอากาศแล้วกันนะมันใหญ่เห็นป่ะที่สำคัญสวยงามครับเพราะเป็น Kevlar บอกเลยว่าเด็ดอันดับที่สองครับที่ลูกค้า approve ให้เปลี่ยนเป็นชุดสุดท้ายเลยนี่ครับ inlet ของ Dinan เหมือนกันนะครับผมของเดิมเนี่ยมันเป็นพลาสติก Dinan อันนี้เป็น Kevlar สวยงามทำหน้าที่ส่งผ่านอากาศนะครับผมเข้าเทอร์โบได้ดีขึ้นมากๆเราได้ตรวจเช็คเนอะก่อนจูนเนี่ยเราก็จะตรวจเช็คใช่ป่ะครับสิบแปดรายการผลก็คือว่าในส่วนของ gap ของหัวเทียนไม่เป็นที่น่าพอใจของลูกพี่ใหญ่เราก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับเป็นของ เอ็น จี เค นี่แล้วลูกค้าก็ approve ให้เปลี่ยนคอย Dinan ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ charge pipe ของ เอฟ ที พี ด้วยของกำลังเดินทางมานะเป็นบทสรุปที่ดีมากครับกับ สี่สามศูนย์ ไอ คันนี้นะครับผมยังไม่พอครับคุณกิ๊กบอกว่าพี่ตั้มจัดความสูงหนูอยากนุ่มผมจัดให้เราจัดการดูแลช่วงล่างให้คุณกิ๊กด้วยเราบรรจงใส่ให้ครับ Bilstein Evo ที วัน เนี่ยปรับสูงต่ำได้ไอ้เจ้า Bilstein ตัวนี้นะปรับ bump ปรับ rebound ได้สิบระดับคู่กันบนแกนหัวโช้ค fitting สวยแล้วปรับนุ่มได้ปรับ rebound ได้ปรับ bump ได้ในแกนเดียวกันได้ถึงสิบระดับ สวย แล้วคันนี้นะใส่เบรก M Performance ด้วยนะครับผมเบรกดีกว่า M Sport เยอะนะ นี่คือ สี่สามศูนย์ ไอ ที่ดูแลโดย Motion Garage ครับ จบไปที่ สามร้อยสามสิบแปด แรงม้าครับผม มาถึงตัวโหดคันนี้ครับ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ ต้องขอบคุณคุณไอซ์มาก ๆ นะครับ ที่ไว้ใจเรานะครับ ให้เราทำแล้วก็ใส่ของแต่งกับเราด้วย เราส่งกล่องไปปลดเรียบร้อยนะครับ แรงม้าสต็อกนะ เจ้าคันนี้นะใน paper บอกอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เอช พี นะ แต่คันนี้มีของแต่งมาแล้วครับนี่กรอง Eventuri นะ แล้วมาใส่downpipe ดี เอ ดับเบิลยู นะครับ อันนี้เป็น catless นะนี่ ใหญ่มาก ห้า นิ้ว ใหญ่มากๆ ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ของตลาดเราเอามาใส่กับรถคันนี้ mission ของคันนี้นะครับ เราจะไปที่ ห้าร้อย ม้าเครื่อง เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะไปถึงไหม แต่ผมมั่นใจว่าถ้าไม่ถึงนะ ก็ สี่ร้อย ไปปลายๆต้องมีให้เห็น ท่อข้างหลังเป็น M Performance เสียงโหดมาก ๆ มีเบิ้ลให้ดูด้วย เดี๋ยวมีเสียงโหด ๆ ที่เป็น downpipe ดี เอ ดับเบิลยู จับคู่กับ catback ของ M Performance ครับ เนียนกริบคันนี้ครับ เบรกใส่ของ เอ็ม สี่ บี ห้าสิบแปด นะ ทุกคนยังไงก็อยากให้อัพเบรกเพราะว่ามันไม่อยู่จริงๆแรงม้าระดับ สี่ห้าร้อย ม้าเนี่ย มันโหดมากๆ ไล่เลียงมาต่อมาพระเอกของเรา รถคุณชัยโย เต็มที่สุดเท่าที่จะเต็มได้ณเวลานี้ของ บี ห้าสิบแปด ของ Motion Garage ของแต่งเอาหลักๆแล้วกันนะ ซี เอส เอฟ Intercooler Turbo ดี เอ ดับเบิลยู ซี เอส เอฟ Heat Exchanger หลักๆนะ พวกอย่างนี้ พวกอย่างนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไป add-on คอย Dinan นะครับผมกรอง ram air อะไรพวกนี้นะครับผมทำ heat ชง heat shield เรียบร้อย downpipe เป็น custom ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้ว custom ไฟทั้งเครื่องและเกียร์ ตอนนี้เกียร์อันเนี้ยเป็น custom เต็มรูปแบบแล้วนะ เครื่องก็เป็น custom เต็มรูปแบบนะเมื่อวานลูกพี่ออฟไปแล้วที่ แปดร้อย ม้าเครื่อง เจ็ดร้อย ม้าล้อ อันนี้ตัวเลขแบบกลมๆนะ แต่ลูกพี่จะเอาที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ม้าล้อ แล้วเครื่องเนี่ยต้องทะลุ แปดร้อย ให้ได้ ซึ่งไปได้แน่นอนกับ Motion Garage และที่สำคัญนะ เดี๋ยวขึ้นกราฟให้ดูด้วยดีกว่า กราฟ แปดร้อย สวย แรงบิดเต็มตั้งแต่ สามพัน ไม่ใช่แบบค่อยๆ ขยโยกไปแล้ว spike ขึ้นแล้วลง ไม่ใช่ Motion Garage ครับ พอ สามพัน ปุ๊บนะ แล้วทะยานไป สี่พัน ห้าพัน ก็ยังมีของให้อยู่มีของนี่คือมีแรงบิดให้ใช้นะเพราะฉะนั้นรถแม่งวิ่งดีแน่ๆกราฟสวยงามเป็นภูเขาแรงบิดตามแรงม้าเป็นภูเขานี่คือคอนเซปต์ของ Motion ครับไม่ใช่ทำปุ๊บขึ้นปุ๊บแล้วหายเหี่ยวเลยอันนั้นขับไม่ได้เป็นแรงม้า marketing พูดกันตรงๆเลยหลายๆคนจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะม้าเยอะไม่ทำให้แรงนะครับแต่มีม้าให้ใช้ตลอดเวลาตั้งแต่แรงบิดเต็มที่ สองพันแปดร้อย รอบถึง สามพัน รอบแล้วยิงทะยานไปถึงเกือบ หกพัน รอบอ่ะเขาเรียกว่ายกทั้งขบวนใช้คำนี้ดีกว่ายกทั้งโบกี้แน่นอนเพราะมีแรงม้ามาให้หมดนี่คือคอนเซปต์ของ Motion Garage ครับที่สำคัญเรา corner weight เต็มระบบรถขับดีมากๆเบรกเป็นของ เอ็ม สาม เพราะว่าตอนแรกใส่ M เพอไม่อยู่ลื่นลื่นเลยต้อง เอ็ม สาม เท่านั้นนะครับผมดูสังเกตเบรกได้นะครับผมล้อเมื่อก่อนใส่ ยี่สิบ ตอนนี้ขอบ สิบเก้า เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเอาเวลาคันนี้ setting ดีมากจากลูกพี่ออฟขับได้แน่นอนเวลา ร้อยถึงสองร้อย ล่าสุดเท่าไหร่วะลูกพี่ ห้าจุดห้า ครับเดี๋ยวเอา Dragy ขึ้นเลยเอา Dragy ขึ้นเลยนะนี่คือ top ครับเวลาที่เร็วที่สุดครับกับเครื่อง บี ห้าสิบแปด ของ Motion Garage และผมคิดว่าน่าจะเร็วที่สุดในเมืองไทยตอนนี้ครับคือ ห้าจุดห้า วิ ร้อยถึงสองร้อย ผลงานของ Motion ครับและเดี๋ยวเราตามล่าเวลา quarter mile กันด้วย Motion Garage นะทำรถแบบนี้นะต้องวิ่งได้ต้อง daily use ได้นี่คือคอนเซปต์ครับต้องบอกก่อนรถทุกคันนี้นะไม่นอนอู่นะเพื่อนๆไม่มีนอนอู่นะครับทำเสร็จกลับบ้านทำเสร็จกลับบ้านนะครับผม อาร์ แอนด์ ดี นิดหน่อยกลับบ้าน อาร์ แอนด์ ดี นิดหน่อยกลับบ้านนะนอนอู่บ่อยๆเยอะๆไม่ใช่ Motion Garage นะครับผมวนมาคันนี้พลังไฟฟ้า BMW จี ยี่สิบ สามสามศูนย์ อี คันนี้จูนกับ Motion ไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ออกรถมาใหม่ๆเลยไฟก็ยังสมบูรณ์อยู่แรงม้าที่จบไปนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เจ็ดร้อยหกสิบเก้า นิวตันอันเนี้ยไฟฟ้าครับกดปุ๊บแรงบิดมาเลยดื๊บแล้วไปฟุ๊บอย่างนี้เลยโคตรดีแต่ต้องมีไฟนะถ้าไม่มีไฟเป็นหมาหงอยเลยแรงม้าเนี้ยบวกไปจากสต็อกไฟนะสองร้อยยี่สิบสามแรงม้าใน condition นะทุกคนต้องบอกก่อนนะรถไฟฟ้าต้องมีไฟนะไม่ดราม่านะว่าเฮ้ย Motion มั่วหรือเปล่ามีกราฟให้โชว์จริงนะเอากราฟขึ้นเลยโชว์จริงอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าของจริงนะครับคันนี้ไม่มีอะไรเลยครับกรอง บี เอ็ม ซี Filter คอย Dinan เท่านั้นครับเท่านั้นเลยจบเคลียร์ชาร์จ budget ก็ต่ำนะครับผมเพราะว่าคันนี้กล่องไม่ล็อกนะครับเป็นเวอร์ชั่นแรกสุดยอดครับกับ Motion Garage แต่ผมบอกเลยนะไปสุดที่สองร้อยนะแล้วแป๊บเดียวอย่าไปวิ่งยาวๆกับเขาเพราะไฟเราหมดเราเป็นหมาหงอยเลยโดนแดกแน่นอนนะครับผมอันนี้พูดกันตรงๆนะครับผมช่วงล่าง Bilstein เหมือนกันนะครับผมนี่ก็คือบทสรุปครับของทีมงาน Motion ครับทีม Motion ที่ณเวลานี้นะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ BMW รหัส G Series ครับมันคือเวลาของ Motion Garage ครับมันคือเวลาของผมเชื่อผมเถอะผมทำแรงผมทำปลอดภัยและผมทำรับผิดชอบครับลูกพี่ผมสุดยอดมากๆไม่ปล่อยรถแน่นอนถ้าสมมติรถไม่ดีแพงทุกคนบอกเลยครับว่าไม่มีคำว่าแพงถ้าสมมุติว่าพวกคุณถูกใจ รถมันต้องวิ่งได้ พวกนี้ผมมั่นใจครับ หัวแถวแน่ๆนะครับผมไม่อายใครแน่ๆทำกับ Motion ครับ ครบจบที่เดียว ขอนิดนึงในส่วนของ Motion Cosmetic เนอะตอนนี้เรามี wrap กันรอยแล้วนะ พี พี เอฟ นะ เรามีฟิล์มใสนะครับผมเรามีทุก step ทุกขนาดนะ นิดนึงนิดนึงขอหน่อย เรามีฟิล์มกันร้อนด้วยนะครับผมกับช่วงเวลานี้กับ Motion Garage ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันยาวๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์มาเลย ถ้าบอกว่า Motion โมผมมาได้เลย แล้วเดี๋ยวมาวิ่งด้วยกัน โอเคไหมครับ แต่ขอพิกัดเดียวกันนะ ไม่ใช่เอาแม็กลาเรนมาหาผมนะ ไม่ได้เปิดวอลนะครับ แต่ผมเจ๋งจริง